ดีเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ แล้วก็ Instagram หรือจะเป็นช่องทางทาง YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆ สายหื่นสายเลีย แล้วก็สายยกสายอุ้มนะคะ อุ้มแตงหรืออุ้มแมลงอื่นทุกคนนะคะ วันนี้มีเรื่องมาบอกสำหรับผู้ชายมั่นหน้าบางคนคือไปเที่ยวมางงมากฟังต่อเดี๋ยวนี้แค่ฝากคลิปมาถึงผู้ชายมั่นหน้าบางคนหรือผู้ชายแบบว่าเล่นตัวเวลาเจอผู้หญิงแซวนิดนึงทำเป็นแบบเล่นตัวก็ขอโทษกับคนที่นิสัยดีๆแล้วก็หล่อๆทั้งหลายนิสัยดีๆนะคะ
นี่นะคะ ไปเดินห้างที่หนึ่งมานะคะ แบบว่าเดินไปเดินมาเห็นผู้ชายเอ้ยผู้ชายคนนี้หน้าตาดีอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแซวแบบเล่นๆแบบกรุบกริบหูมั่นหน้ามั่นโหนกกะโหลกปลากระป๋องมากงงมาก คือแบบว่า คืออะไรต้องการอะไรอะแซวแค่นี้ทำเป็นแบบเพราะคุณหล่อมาก หล่อที่สุดคือแบบว่าโอ้โหพ่อเทพธิดา มันหน้ามันโหนกกะโหลกปลากระป๋องอุ้ยหล่อสุดหล่อสุดฤทธิ์แบบว่าเล่นตัวผมไม่เล่นนะ ผมไม่ยุ่ง ผมแบบว่าไม่สนใจหูหล่อมากเพราะคุณ
คุยไม่ทอก
กระดอเลี่ยมทอง แค่แซวเล่นๆแค่นี้ทำเป็นแบบว่าไม่เล่นด้วยไม่เอานะ ผมไม่ยุ่ง ผมแบบว่าไม่อยากวุ่นวายคืองงมาก
น้อย
แต่ถ้ามีไม้ข้างๆเอาไม้ตีหน้าแล้วเนี่ยโอ้โหน่าตีมาก
แค่ฝากถึงผู้ชายทุกคนนะคะ ที่บางทีไปไหนมาไหนหรือไปเที่ยวผู้หญิงแซวเล่นๆขำๆแล้วก็เออโอเคยิ้มรับไม่ใช่แบบหูมันหน้ามันโหนกกะโหลกปากกระป๋องมีเอาไม้ข้างๆคือเอาไม้ตีแล้วในเรื่องจริง
จบข่าวในพระราชสำนักค่ะ สวัสดีค่ะ